วันนี้เราจะมาคุยกับพี่พลอย Project H เป็นวันที่แบบ
<laughs>
conversation ในในกลุ่มไลน์ของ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 รายการอะคึกคักมากแบบคนนี้แชร์เพลงนู้นเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออเออใช่ใช่จริง
เออ เฮ้ยจริงเหรอ ว่าเธอ
จริง
พวกเธอต้องไม่แชร์นะเขารู้อายุฉันหมดเลยนะ
เราอยากรู้ว่าเอ่อพี่พลอยคิดถึงสมัยการเป็นแบบ เอ่อ วัยรุ่นตอนตอนในยุคนั้นไหมคะ
ในในยุคนั้นใช่ป่ะ คือคือมันสนุกมากเพราะว่าเราไม่ต้องคิดอะไรเลยมันมีคนแบบช่วยไกด์เราตลอดเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราไปสยามอ่ะเราจะเจอพี่ๆเพราะบริษัทเราจะอยู่ตรงเซ็นเตอร์พอยต์พอดี
เออเออเออ อืมอืม อืมอืม
ไอ้เซ็นเตอร์พอยต์เนี่ย มันเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นทุกคนจะไป hang out ตรงนั้น
อืมอืม
แล้วบังเอิญบริษัทเราอยู่ตรง ตรงนั้นพอดีเราขึ้นไปปุ๊บเราจะเจอพี่บอสวันนั้นดอเราเจอพี่โจเราจะเจอทุกคนที่แบบเราว้าวอ่ะคืออยู่ตรงนั้นหมดแล้วเราได้เป็นส่วนหนึ่งของเด็กเด็กยุคนั้นอ่ะเรารู้สึกว่าเราสนุกมากแล้วมีพี่ๆไกด์ตลอด
ค่ะ อืมอืมอืม อืม
ตอนเราขึ้นไปร้องเพลงเราไปอะไรเราสนุกมากเพราะทุกคนเชียร์เราเหมือนเราเป็นลิงอ่ะแต่เรา
<laughs>
สนุกเลยอ่ะเออเชียร์เรารู้สึกว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ เออเรา happy เราสนุกกับกับการได้ร้องเพลงได้ได้เล่นได้เต้นแล้วก็ได้โชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าเราเราดังมากไหมเราไม่รู้เพราะเรารู้สึกว่าเราได้
ค่ะ อืม
perform ในสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมซึ่งวงการ T-Pop สมัยนั้นคือแบบ ค่อนข้างที่จะแบบเหนียวแน่นแล้วมัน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  มันบูมมากเลยนะวงการ T-Pop สมัยนั้นนะ
อุ้ยเราไม่รู้อ่ะเราเราไม่รู้จริงๆเพราะเรา อย่างที่บอกอ่ะคือเหมือนเราแบบ ก็เล่นเล่นไปเพราะเราแบบสิบสี่เองอ่ะแล้วเราก็เหมือนแบบได้
อืมอืม
enjoy
อืม
เหมือนได้ skip โรงเรียนอ่ะไม่ต้องเข้าโรงเรียนอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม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  อืม
แต่สุดท้ายก็คือต้องแบบทำการบ้านหนักสุดเลยนะเพราะว่าตามคนอื่นไม่ทัน
ฮะ ว่าตอนนั้นสิบสี่แล้วพี่พี่พลอย handle ความเป็นแบบ girl group ยังไงตอนนั้นอะสิบสี่ถือว่าเด็กเด็กมากเลยนะอืม
เด็กมากเด็กมากขายโฆษณาตอนสิบสาม แล้วก็มาเข้าเป็นแบบวงอ่ะตอนสิบสี่
อืมอืมอืม
handle ยังไงไม่รู้เหมือนกันวะ แต่มัน handle ได้ก็คือทำงาน ทำงานดึกแค่ไหนตื่นเช้าตีห้าไปโรงเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยมันมันได้
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
อืม
<laughs> แก่แล้วนะไม่ไหวแล้ว
เข้ารายการเรามีสะพายมานิดนึง มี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 
<laughs> เธออย่าเอารูปฉันมาตอนไหนเนี่ย <laughs> อะไรนะหรือไงว่าแล้ว <laughs> เฮ้ยหายากมากนะเธอฉันยังไม่มีฉันทำหายเถอะ
เป็นของเอ่อพี่ ในทีมงานของเรานะคะ
อุ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
ซึ่งเป็นเทปซีดีซึ่งสมัยเด็กสมัยเนี้ยอาจจะเป็นแบบ Spotify อะไรเงี้ยแต่สมัยนั้นคือ ซี ดี ซี ดี ของ Project H นะคะ ซึ่งพี่พี่พี่ทีมงานคนนั้นเขาขอฝากมาขอลายเซ็นพี่พลอย
ได้เลย แล้วจะบอกว่า
มี
ดูครั้ง
ใช่ใช่เรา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 กำลังกำลังจะเปิดให้ดูมันมีพี่พลอยอ่ะเขียนไว้เขียนแบบ เขียนไว้ในอัลบั้มในในในเทปนี้ด้วย
โอ๊ยตายแล้วมันมันมันกลัวไอ้นี้จังเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ด้วยนะ
แล้วคือแต่ละคนหน้าไม่เป็นแบบนี้แล้วนะ
มีจะมีหน้าของพี่พลอยที่พี่พลอยเขียนแบบเป็นแบบเป็นโน้ตเล็กๆสั้นๆไว้
อันนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณใช่ป่ะ แล้วก็ฟันใหญ่เหมือนเดิม
ตอนนั้นเขียนว่าอะไรมั้งคะนะ
เขียนว่าอะไร พี่คริส for always being a good sister thank you mommy and papa for being there thank you so much ค่ะครูกิ๊กอันนั้นพี่โจ พี่โจวงพอสเป็นครูสอนร้องเพลงมาคนแรก
จริงเหรอ
ใช่ เสียไปแหละ
อืม
พี่โจพี่นอนนี่อ่ะโอเค
แต่มี mention ถึงแบบทั้งทั้งพี่คริสด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยซึ่ง่พี่พลอยถือว่าเข้าวงการก่อนพี่สาว
ใช ก่อนพี่คริสใช่ก่อนพี่คริสพี่คริสมา
ใช่ไหม จริง
ไอ รถไฟฟ้าเนี่ยตอน สามสิบ
ๆอืม
น่าจะประมาณสามสิบ
อืมอืม
ตอนนี้แม่ก็คือสี่แล้วค่ะว่า
นี่
ตรงไหนดีคะข้างในไหมหรือไง
ตรงตรงหน้าปกได้ค่ะขอหน้าปก
จริงเหรอเขาขอนักบอกเหรออ๋อ
ใช่ใช่ใช่
วายฉันยังไงดีล่ะ
สมัยนี้ถ้าขอลายเซ็นนี่ไม่มีแล้วมั้งน่าจะเป็นขอเซลฟี่อ่ะ
ใช่เซลฟี่
เออเออ
แต่ลายเซ็นอะมีนะมีแบบบางคนเขาเก็บเป็นหนังสืออะไรเงี้ยเขาก็มาขอนะมีบางคนอยู่
จริงเหรอ
ใช่มีอยู่มีอยู่
อืม
มันแห้งหรือยังนะสรุปไม่แห้ง วะ
เอาค่ะ อันนี้นะคะเด็กๆคือซีดี
ฉัน <laughs> เด็กๆอันนี้เรียกซีดีนะคะ ฉันมาอ๋อใช่พูดถึงอ่ะผ่านมาทุกยุคเลย ถ้าซีฉันจะเจอเวอร์ชันซีดี เอ็ม ดี แล้วก็เจอ M เอ็ม ดี
เอ็ม พี สาม
เอ็ม พี สาม เออมินิดิสอันหนึ่งเออเทป
อืม ใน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 อัลบั้มนี้พี่พลอยชอบเพลงไหนมากที่สุดอะครับดีสุด
โหจำไม่ได้ละ
เรื่องดังก็จะมีแบบสุดสัปดาห์ป่ะ
สุดสัปดาห์แล้วก็ไกลเธออยากเจออยากรู้ว่า มีเพลงไหนบ้าง ชอบเพลงอะไรดีวะวันที่เธอดูแปลก
เออ
วันที่เธอดูแปลก
ชอบชอบพี่พี่ชอบ
วันที่เธอดูแปลก ชอบชอบ
แล้วก็มีเพลงความลับด้วยที่เอามาพี่พี่โจมา
ใช่
cover
อะเพลงของเราก่อนแล้วเป็นของเขาเอาไปร้องต่อ
อ้าวจริงเหรอ
ร้องดีเลยอ่ะอย่างนี้เลยอ่ะ
เล่าเล่าให้เราฟังหน่อย
ไอเพลงความลับอะจริงๆเป็นเพลงของของ Project H ก่อน
เออ
แล้วเสร็จแล้วมันเหมือน ไปอยู่ในเพลงของละคร แล้วพี่โจเขาก็ไปร้องด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นเพลงพี่โจเลยเพราะพี่โจร้องเพราะมาก
อ้าวคือปกติเราจำว่าความลับเนี่ยเป็นของวงพอสก่อน
อ่ะไม่ใช่ ของเราก่อน
อ้าวจริงเหรอความรู้ใหม่
อืมแต่เขาร้องเพราะมากเลยเลยแบบ ของพี่เนาะ
นี่อืม
ใช่ใช่ เสียใจเลยอ่ะ